สวัสดีสบายดีพี่น้องปองปายเบิร์ดสุขูสุคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวน้อยคนไกลบ้าน CHANNEL เอ้ยไม่ใช่มื่อนี่นี่จ้ะเสียค่ะเสียพันค่ะ สั่งทุเรียนมานะคะ ทุกคนในราคาเท่าไหร่
สี่ร้อยหกสิบเก้าบาท
สี่ร้อยหกสิบเก้าบาทพี่น้อง ไปเบิงทุเรียนข้างในเลยจ้ะพี่น้องว่าหน่วยใหญ่หรือหน่วยน้อย
ปิดไปก่อน ปิดไปก่อน
<laughs> สี่ร้อยหกสิบเก้าบาทเด้อจ้ะพี่น้องจ๋า มาเปิดเบิงพร้อมกันเลยจ้ะพี่น้อง แทนแทนแทน แทนแทนแทน ว้าวโอ้ยคือเป็นตาหักซะละ
ประมาณเขาบอกว่าประมาณสองสามโลเนาะ
อะ
มันก็น่าจะประมาณนี้แหละเพราะลูกนี้ก็นักเป็นโลเลย
สมราคาอยู่เด้พี่น้องมาเคียบหน่อยจ้ะพี่น้องมาเคียบ <laughs> อิว โอ้ยเอาเนาะซัมอันกินซัมมี่เนาะเออ กิน
เดี๋ยวเดี๋ยวมืออื่นก่อนหลังมืออื่นก่อน
กินซัมมี่มื้อนี่พี่น้องนี่ หน่วยนี่ใหญ่กว่าหมู่เลยหน่วยนี่ เออ กินซัมมี่ละทุเรียนเท่ากับเนาะ เท่ากับซื้อซัมนี่ละราคาสี่ร้อยเนาะพี่น้อง คันซื้อเลขซื้อเบอร์เออราคาหลายหลายพันนะเฮายอมซื้อเด้ ทินทินดีสาวพร เป็นไหนล่ะทุเรียนเจ้า
ใหญ่ค่ะ
เป็นไหนล่ะแม่นมัก แม่นมาเขียบน้ำมาล่ะสาวพร ฮะ
คือคืออยู่
คือมาเขียบน้ำเลยเนาะ
อุ้ย โยนแหงปวด
อ่ะปาดมึงรู้เจ้าไปเลย
ตาตรงนู้น
มาแรก
มันยังบ่สุกดอกมันมันจะทันได้กินเนี่ยเลย
อ่ะบอก ยังมาสุกเหรอ
ยัง เขาบอกว่าให้เขาบอกว่าให้กรีดเบิ่งก่อน
ลอง เขาบอกว่าจักจักมือ ลองเบิ่งพี่น้อง
ให้ลองกรีดเบิ่งก่อน
ลองกรีดเบิ่ง โอ้ยมักทุเรียน หน่วยใหญ่มันก็แพงเนาะเขาก็ซื้อหน่วยหน่อยเนี่ยล่ะมากินพี่น้อง
แต่ปากมันเปลือกมันบางเนาะ
โอ้ยยังบ่สุกเลยนี่หรือว่าได้เลย
ยังแข็งอยู่
ปาดแล้วมันไหวได้ปะ
จ้ะ
โอ้
สั่งทุเรียนเหรอ
อ่าฮะ
จ้า
โอเคพี่น้อง
ลูก ลูกกันน่ารัก
ลูกกำลังเป็นตาหักตัว
จักว่าเหรอเนี่ย
สี่ร้อยกว่าบาท
เป็นตาแพงตุปู
วันสั่ง จะพูดติ๊กๆอยู่
ตุปูติปีอ้าวพี่น้อง
อ๋อนี่เขาเขียนไว้อยู่ประมาณสามโลสองสามลูก
ไม่ตลาด
เขาก็สิว่าไอ้ประมาณสองสามโล
ยังบ่สุกพี่น้องทาอีกประมาณจักมือ
สองสามหมื่น
ประมาณสองสามมือเนาะพี่น้องโอเค
แล้วมาจอบเบิ่งใหม่
เฮาเฮารอให้มันสุกก่อนตอนนี้มันยังบ่สุก
สองร้อย
ถ่ายมา เฮ็ดไปด้วย
เห็นไหมดู
ไม่เอามันน่าเกลียด
น่าเกลียดมากเลยคือหมานี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อุ้ย
พูด
เดินไปซื้อเดี๋ยว
เบิ่งหน่วยนี่
พูดกัน
อุ้ยมันสุกเลยตัวนี้
มันยังไงเนาะ
มันเห็นบักเขียบ เห็นทุเรียนเขาแล้วนั่งหัวเราะ นี่เราไม่กล้าสั่งก็เด่นตรงนี้แหละ จ่ายหมดแล้วนะงวดนี้เดี๋ยวเดี๋ยวคืนนะ จ้า ให้มันได้คืนบ้างเถอะ ก็เขาบอกว่าซื้อทุเรียนมาก็เลยจะดูว่าเขาซื้อ
อันนี้แห้ง อันนี้แห้งดิบ
โอ้ยนี่แห้งดิบ
โอ้ยดิบมันได้กินได้อยู่
อ๋อแต่ตัวนี้นิ่มกว่าลูกนั้นอยู่
อ่ะเก็บ
มันมีลูกนึง
อ่ะเบิ่งให้ทุกให้มันครบทุกลูก
ให้มันของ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 มันหัวมันไม่ได้ถ้าไม่คล้อง
หน่วยนี่ใหญ่
ลองคอมึงหน่อย
หน่วยนี่ใหญ่สุด
เอาไป
เออ
แหน่นปักปักอยู่ ปึ๊บ เก็บไว้โอ้แต่ โอ้แต่ โอ้แต่
สรุปว่าสุกจากลูกเนาะ
อืม เพราะว่าถ้าเอาสิมาพร้อมกินเลยก็ย้านมันบ่มันมันอันนั้นเนาะ
แม่นอยู่ดอก
แต่ลูกค้าก็สิอั่น กิน
เออ
เอ้อ
โอ้ย
ดูก่อน
ใครกว่าหมู่อยู่
บ่สุก
เพื่อนเด้อ
รอบ อีกสองมื้อพี่น้องจะได้กินค่ะอะไรเด้อพี่น้องมื้อนี้มื้อนี้มื้อที่ที่เท่าไหร่มื้อที่สามเนาะ มันที่สุกอยู่บ่ล่ะ
ทำไมมันเละแล้วบ่นี่
ก็ไม่เห็นหน้าตาไปซั่นล่ะ เอาออกมาเบิ่งดู
สีงงงวยอยู่
มื้อนี้มื้อที่สามแล้วพี่น้องมันสุกแล้วจ้าทุกคน ทุเรียนสุกแล้วจ้า
มันเลย
กินแล้วก็อิ่มนะเนาะ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้า ขึ้นมาบ่จ้า ขึ้นมาเด้อขึ้นมาเด้อ จะดึงแล้วนะ ไม่หูกับเจ๊ค่ะ หนูก็ให้เจ๊ไปแล้ว ใครโกรธเจ๊อ่ะ
จะเอาขึ้นมา
ชุกบ่าย คือดมคักแต่พ่อใหญ่
คือแบบว่าไปนะ
ผู้อยู่ข้างล่างค่ะนะ ขึ้นมาเด้อผู้อยู่ข้างล่าง
อันนี้ฉันกินเอง
ถ้าบ่ขึ้นค่อยบล็อกนะ ถ้าค่อยดึงแล้วขึ้น
บอก ลูกก๊อฟชมค่ะ
เอ้า
ไม่บอกกดมันเอาไหมไหม
เอาปอกเบิ่งดู
เอาใหม่เอาใหม่ปอกเองเดี๋ยวมาต่อเลย
มีดอย่าเย่มาสิล่ะ
เออให้พันปอกอันดีแล้ว
เอาไปไกลๆมีดน่ะ
เฮ้ย sorry ค่ะ
ขามัน
มันก็เป็นอันนี้วะ
เป็นยังไง มันมาสุกหรอ แต่มันขึ้นนิ่มแต่ตัวนั้นนะ
นั่นน่ะ
เอื้อยลิน
ลองกินดู
คนบ่มีหัว เอื้อยลินคนบ่มีหัวห่วย หัวหยังล่ะหัวใจบ่หรือหัวหยัง บ่มีหัวเนี่ยมันบ่แม่นคนแล้วเด้
ทุกคนดิ
เปิดกล้องมาแน่จ้าผู้ใดก็ได้ ว้าวอุ้ยมันสวยงามมากเลยค่ะทุกคนค่ะนี่ค่ะทุกคนถึงมันลูกมันจะน้อยนะคะถึงลูกมันจะน้อยๆตุมุติมินะคะแต่ว่าข้างในมันก็งามอยู่นะทุกคน
มันก็ ได้อยู่ กำลังเนี่ยซิมที่ละ
ไม่พอชิมเลยลองชิมดูว่าเลย
ถึงลูกมันจะเล็กนะคะทุกคนแต่ข้างในมัน สวยงามมากเลยค่ะทุกคนจ๋าดูสิดูสิ
เฮ้ย สกอตเทปกล่องลอย
ดูสิดูสิ ดูสิทุกคน
จับจับจับมันจับเปลือกมันเออมันจะบอลลุน
จะแบบไหน จะเปลือก
มันจะบะปิน
เออพี่น้องเบิ่งแม่งามบ่ล่ะเห็นบ่งามบ่ลูกมันหน่อยซื่อๆเด้ ถ้าหน่อยแล้วมันงามเนี่ยมันได้อยู่ก็สมราคาเนาะราคาสี่ร้อย
มันก็ได้อยู่
สี่ร้อยบ่
สี่ร้อย
สี่ร้อยกว่าบาทเนาะ ป้าโถ
มันอยู่ใส่ละ
หากะเลิกงาน
เป็นไงอ่ะ
อืม
ได้จะบอก ยังแข็งอยู่
เป็นสั่งไหมหรือไม่
โอ๊ย
หวานพี่น้องหวาน กรอบนอกนุ่มใน อืมตุมุติมิตุปุติปิ
จุกปูเจ็บปี
ตุมุติมิตุปุติปิเป็นตาแสบแท้ได้พี่น้อง
ตัวนี้แข็ง นี่เดี๋ยวกูสั่ง
ชิมด้วย กินเมืองเจ้า คนป่าต้องกิน
โอ้เนี่ย โอเคอยู่นะ
อุ้ยงามกันยังว่ากรอบนอกนุ่มใน
งามตัวนี้
เดินไหนแซ่บบ่ หวานมันเนาะ บอกบอกรสชาติที่บอกรสชาติว่ารสชาติเป็นยังไงคะ
ได้อยู่
แซ่บ แซ่บไหม
ยังบ่รู้เรื่องต้องกินอีกอ่ะคำหนึ่งอ่ะกัดอีกคำหนึ่ง
จืดไปนิดนึง
ถือไปนิดนึง บ่ต้องสั่งเป็นบ่ร้านนี่บ่ต้องสั่งใช่ไหม <laughs>
ทานให้ดีนะมื้ออื่น
มื้ออื่นบ่เพราะว่ามื้ออื่นมันสิเละ
มันก็สิได้รสชาติกว่านี้
แม่นบ่ แต่ว่าก็แซ่บอยู่เนาะ มันดี
มันติดหัว
แต่ว่าอิ่มแล้ว โอเคผิด อิ่ม ว้าว สวยงามมากเลยทุกคน ทุเรียนยั่วๆจ้า
ปิดแล้ว เปิดแล้วกับปิด